ครับวันนี้เราพาสมาชิกมาฝึกในการใช้รถ พรวนดิน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเกษตร ไม่ว่า จะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็สามารถที่จะขับรถได้หมดนะครับ เป็นการฝึกรถ เป็นการฝึกคนไปในตัว นะครับ อันนี้เราก็สอน นะครับ อันนี้สองสามีภรรยา ก็ได้มา เรียนรู้เพื่อการปลูกผัก เราก็ให้เขาเล่นในแปลงปฏิบัติจริง นะครับ ในแปลงปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นการทำงานเราต้องมีการฝึกนะครับ เมื่อฝึกแล้วเราจะรู้ว่าการใช้รถ มันสามารถที่จะผ่อนแรงเรา สามารถที่จะทำให้เราเบาขึ้นนะครับทำให้เราเบาขึ้น เพราะฉะนั้นการทำงาน เกษตร ย่อมเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเรามี เรื่องของ ลูกค้า เราก็จะเห็นว่าการที่เราใช้จอบ เพียงเล่มเดียวอาจจะไม่ทันต่อการตลาด เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องฝึกในการใช้รถ ถ้าเราสามารถที่จะ รู้ว่า สักวันหนึ่งเราสามารถเพิ่มผลผลิตเพิ่มการตลาดได้ เราก็จะใช้วิธีการ เพิ่มผลผลิตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยการใช้เทคโนโลยีขึ้นมานะครับ นี่ก็คือวิธีการทำแบบการง่ายๆ ครับตอนนี้เราขึงเชือกนะครับ พอเราขึงเชือกเสร็จปั๊บเนี่ย ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะโรยปูนขาวนะครับ วิธีการโรยปูนขาวหลักการง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ทำไมต้องโรยปูนขาว มันจะมีประโยชน์จากการยกล่อง นะครับ มันจะมีประโยชน์ในการยกล่อง เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแปลงเนี่ย เราก็ใช้รถตีนะครับ พอตีเสร็จแล้วเราก็ โรยร่องนะครับ วิธีการโรยร่องก็ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแปลงเนี่ย ให้เราทำแปลงมาตรฐาน นะครับ ถ้าแปลงมาตรฐานเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการ ทำงานได้ง่ายนะครับทำงานได้ง่าย นะครับ นี่คือวิธีการโรยร่องนะครับผม ครับตอนนี้สมาชิกก็ฝึกเจาะหลุม นะครับวิธีการฝึกเจาะหลุมเพื่อต้องการให้ ได้ประโยชน์ ครับแต่เมื่อเราเจาะหลุมเสร็จ หลักการก็คือการเตรียมหลุม ถามว่าการปลูกผักมันยากขนาดนี้เหรอ อันนี้เราเป็นการเรียนการสอนด้วยวิธีการแบบ งานละเอียดนะครับงานละเอียด เมื่อเราใช้เครื่องเจาะหลุมแล้วเนี่ย เราก็มาทำเป็นหลุมอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะมาคุ้ย เพื่ออะไรคุ้ยเพื่อต้องการเอาอินทรีย์วัตถุมาใส่ วิธีการใส่ปุ๋ยใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ เราก็อินทรีย์วัตถุนะครับเราก็จะมาใส่ที่เยอะขนาดนี้เลยโป๊ะเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้ากับดิน ครับลึกนิดนึงนะครับพอคลุกเคล้าเสร็จทีนี้เราก็แต่งหลุมโอเคครับ นี่คือวิธีการทำหลุม นะครับเพราะฉะนั้นที่นี่เราจะเปิดการเรียนการสอนด้วยการปลูก ผัก แบบวิชาการ ก็คือที่บอกว่าคะน้าต้นละเป็นกิโล วิธีการปลูกอย่างไร นี่คือขั้นตอนที่เราจะให้ดูทุกขั้นตอนในการปลูกคะน้านะครับในการปลูกคะน้ากวางตุ้งหรือแม้กระทั่งผักสลัดถ้าเราทำเป็นหลุมอย่างนี้นะครับความห่างก็จะอยู่ประมาณ50เซน60เซนต่อ1หลุมนะครับต่อ1หลุม เนี่ยครับหลักการง่ายๆนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับดูจนกว่าจะจบจะได้รู้ว่าวิธีการปลูกเป็นยังไงนะครับ
เอาอย่าเข้าไป ขานี่อ่อนตลอดนะ
นะครับคลุกเคล้ากับดินนะครับอินทรีย์วัตถุเราใส่ขนาดนี้นะครับไม่ใช่ว่าใส่แค่กำมือเดียว แล้วอินทรีย์วัตถุก็ไม่เพียงพอนะครับผมนี่คือวิธีการ ทำแปลงผักนะครับทำแปลงผัก แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองมือมีความชำนาญแล้วก็ไม่ต้องละเอียดขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เราถือว่า สอนคนที่ทำแปลงเล็กๆทำให้มากให้เกิดความสวยงามนะครับเกิดความสวยงาม ทีนี้เวลาเราทำแปลงนะครับ เวลาเราทำแปลงเราก็จะเห็นว่าการทำแปลงต้องทำให้ดูดีดูสวยนะครับถ้าเราใช้รถยกล่องแล้วเนี่ยข้อดีก็คือ นะครับ เรียกว่าเพียงใช้เวลาไม่เท่าไหร่เราก็สามารถ จะมีแปลงที่สวยงาม เนี่ยครับ จะมีร่องเดิน อันนี้ระหว่างทางเดินก็กว้าง50เซน ระหว่างบนร่องนี่ก็เหลือเมตร50นะครับเหลือเมตร50เซน ก็จะพอดีในการปลูกผักหลุมก็จะอยู่ที่3หลุมนะครับ นี่ก็คือ การเรียนการสอนเรื่องการทำปลูกผัก นะครับต่อไปถ้าใครสนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ส่วนตัวเลยนะครับ 0988877925 นะครับเราก็จะให้โอกาสทุกคนที่มา หาเรื่องของอาชีพนะครับ กับที่เราบอกว่าแม้กระทั่งตอนกลางวันตอนเที่ยงๆก็สามารถที่จะ ปลูกผักได้เหตุผลก็คือ ผักที่อยู่ในกระบะนะครับเราถอนออกมา ทีนี้ในหลุมเนี่ยเรารดน้ำแล้วนะครับเราลองมาดูว่าน้ำที่อยู่ในหลุมเนี่ย นะครับ ว่าดินมันเปียกอันนี้เราจะดึงฟางออกมาให้ดูก่อนนะครับดึงฟางมาเลยยกฟางมาเลยนะครับเห็นไหมครับดินนี้ก็จะเปียกเลยนะครับเปียกเลย เนี่ยครับเป็นเลนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเนี่ยข้อดีของมันก็คือผักจะไม่เหี่ยวเลยนะครับวิธีการปลูกก็คือ เราเป็นบล็อกอันนี้เป็นบล็อกโคลี่นะครับเราก็จะปลูก2ต้นนะครับดูวิธีการปลูก เราอย่าไปรื้อฟางออกนะครับให้เราเอานิ้วจิ้มนะครับเอานิ้วจิ้มให้เป็นหลุมนะครับเอานิ้วจิ้มให้เป็นหลุมแล้วก็เอาบล็อกโคลี่หยอดลงไป นะครับเราหยอดลงไปก็คือแล้วก็เอาดินยุ้ม ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการปลูกผักตอนที่แดดจะจัด นะครับ เรากดลึกนิดนึงนะครับกดลึกนิดนึงถ้าเรากดตื้นๆเราจะเห็นว่าผักเนี่ยบางที ลักษณะของต้นเขายาวนะครับ ต้นเขายาวเนี่ยถ้าเราไปปลูกแค่ตุ้มเนี่ยมันจะทำให้ ต้นขึ้นมาแล้วล้มเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝังนะครับเราฝังลึกไปแค่คอนี่เลยนะครับเนี่ยลึกไปแค่คอนี่เลยเนี่ยดู เนี่ยอย่างเงี้ยเราลึกไปตรงข้อนี้เลยเนี่ยตรงข้อเห็นไหมเนี่ยเห็นข้อไหม ให้มิดข้อเลยให้มิดข้อแรกที่เขา แตกใบหลุดไปแล้วนะครับฝังลึกลงไปเลย ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดินกลบไปเลยครับ อันนี้เขาจะตั้งต้นได้เร็วนะครับ จะตั้งต้นได้เร็วแล้วตรงข้อเนี่ยเขาจะออกรากเลย นะครับ ห่างไปห่างไปเอาทีประมาณนั้น นะครับ เราจะเห็นว่าที่เรารดน้ำไว้มันจะมีน้ำนะครับ พอมีน้ำแล้วเนี่ยผักก็จะไม่เหี่ยวนะครับ ถึงแม้กลางวันผักก็จะไม่เหี่ยว นะครับ นี่คือวิธีการปลูกผักยามที่แดดนะครับ เราดึงออกมาจากตุ้ม นะครับ นี่ก็คือเหตุผลหลักการง่ายๆของการสอนเรียนรู้เรื่องการปลูกผักนะครับ